อันปัน โอ้ยดึกดื่นป่านนี้เนี่ยแกมานั่งทำงานอะไรอยู่ตรงนี้
ใช่ ไปดื่มกับพวกเราสองคนดีกว่านะ
ไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้ฉันมีประชุมเช้าเนี่ยถ้าฉันทำงานพรุ่งนี้ไม่สำเร็จนะ มีหวังโดนหักเงินเดือนแน่
หักก็หักไปดิวะกลัวอะไร
ใช่ นี่มันเวลาพักผ่อนนะแก ไม่ใช่เวลาทำงานซะหน่อย ถ้าอยากได้ทำทันน่ะ ก็ให้พวกมันไปทำซิ
ถูก
ฉันน่ะทำแบบพวกแกได้ที่ไหนเล่าบริษัทฉันเนี่ยเหมือนบริษัทแกสองคนซะที่ไหนคะ ขืนทำแบบนั้นได้อะฉันทำไปนานแล้ว
ปานถ้ายิ่งแกทำแบบเนี้ยหัวหน้ายิ่งได้ใจเลยนะแก ยิ่งแกยอมแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแกก็โดนสั่งงานแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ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 เลยนะปาน
อืม ใช่ ที่ได้พูดมันก็ถูกมีเหตุผลมีเหตุผลมีเหตุผล
ใช่ใช่ใช่
อันปัน แกก็อย่าไปยอมมันดิวะ ไปดื่มกับพวกเราดีกว่านะ
ใช่ไปเลย
ไป
ไม่ได้ แกรู้ไหมถ้าฉันน่ะทำงานพวกนี้ได้สำเร็จนะ ฉันก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเลยนะเว้ย
โอ้ยมันจะไปยากอะไรแกเลื่อนตำแหน่ง เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนช่วยแกเอง
ยังไงหรอ
เออจะช่วยยังไงวะ
มันจะไปยากอะไรวะแก แกอยากเลื่อนตำแหน่งไหนอะ ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนยก แล้วก็ย้ายไปแกเอง
โอ๊ยฉันไม่ได้หมายถึงเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นฉันน่ะนะ หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน
เออได้นี่ไม่รู้อะไรเลย อันปัน ถ้าพวกฉันเนี่ยช่วยแกทำงานนี้จนเสร็จ แกต้องมานั่งดื่มกับฉัน
เออเออเออฉันสัญญาก็ได้แต่ แกสองคนน่ะจะช่วยฉันได้จริงหรอ
โอ้ยแก เรื่องแค่เนี้ยสบายสบายมากค่ะ
งั้นแกสองคนก็ต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่าแกสองคนเนี่ยจะช่วยฉันจนสำเร็จ
อืมนี่ใคร นี่หมิวนะ พูดแล้วไม่คืนคำ ว่าแต่งานที่แกจะได้ทำงานอะไรวะ
มองอะไรของมันวะ
เป็นไงบ้าง เสร็จไหม
เสร็จบ้าเสร็จบอเลยเหรอเหยียดปัน มึงหลอกกู
นี่มันเป็นแผนของแกใช่ไหม
ใช่ที่ไหน ก็แกสองคนไม่ใช่หรอ ที่เสนอตัวมาช่วยฉันน่ะ
ก็ที่ฉันเสนอตัวฉันคิดว่าแกจะใช้สมองอันปราดเปรื่องของพวกฉันมาทำงานไม่ใช่แบบนี้
แกไม่ต้องมาทำหน้าใสเลยนะ แกรู้ว่าพวกฉันสองคนมาชวนแก แกก็เลยหลอกซื้อพวกฉันแบบเนี้ย
ไอ้
โอ้ยก็ได้ก็ได้ยอมรับก็ได้ ขอโทษ ว่าแต่เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยบ้าเรียบร้อยบอเลยเหรอ บ้าเปล่าต้องห้าพันชุดใครมันจะไปทำเสร็จได้มาแค่พันกว่าชุดเอง
อุ้ยแค่หนึ่งพันก็บุญแค่ไหนแล้วเนี่ยฉันไปสอบถามมาจนปากเปียกปากแฉะขาลากไปหมดแล้วเนี่ย
เดินจนสร้างหมดแล้วด้วย
สวัสดีค่ะหัวหน้า อ๋อ แบบสอบถามครบ หนึ่งพัน ชุดแล้วค่ะ สบายมากค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งพันชุด และแกให้ฉันไปหามาทำบ้าเลยตั้งห้าพันชุด
ก็จะอะไรซะอีกอะ มันหลอกพวกเราไม่ให้ทำเสร็จยังไงล่ะ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่างานนี้มันไม่มีทางเสร็จอยู่ละ กะจะชิ่งไม่ไปดื่มกับพวกเราใช่ไหม ใช่ไหม
เออ เปล่านะ ไม่ได้ชิง คือฉันให้แกสองคนเนี่ยทำเผื่อไว้ไง งั้นเราไปดื่มกันเลยดีไหม
จะบ้าไง นี่มันตีห้าร้านที่ไหนจะเปิดหรอ
อ๋อ ตีห้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย วันหลังแล้วกันเนาะ
นั่นไง กูว่าแล้ว
<laughs> แกคิดว่าฉันไม่รู้ทันแกละสิ เมล ไปหยิบเหล้ามา
เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีมันก็เช้าแล้วนะ พวกแกจะมาดื่มอะไรกันตอนนี้เล่า ฉันมีประชุมพรุ่งนี้เช้า
ไม่ได้ สัญญาก็คือสัญญาไงปัน ถ้าแกไม่ดื่มกับพวกฉัน อย่าหวังเลยว่าจะได้ไปประชุม
อาปาก เอ้ย อยู่ดีๆอยู่ดีๆดิ ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้